สวนนกแห่งนี้ก็อยู่ในงานเทศกาลเชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนะครับ ปีนี้ก็จัดขึ้นเหมือนทุกๆปีที่อบจ.เชียงใหม่ หลังศาลากลางหลังศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ก็จะมาสิ้นสุดเอาวันที่ 4 มกราคม 69 นะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ